Percocet, yeah. Miley Percocet, Percocet, yeah. Miley Percocet.
ไม่มีอะไรบวกเลย
โอ้พี่เอาของโบกมาดิผมจัดการให้ ของโบกโยนมาเลยเอาเหล็กเอาหินมาโยนมาเลยผมจัดการให้เหล็กของโบกพี่ไม่ใช่ขวาน
ทำไมเซิร์ฟมันแหลก
พี่มันบอกว่าเบสเราอยู่คิว9
พอไหมเหล็กไอ้พอไหมปูน เอาไม้หาย
หมด
นี่เขาฟัน
พี่โบกไม้เลย พี่โบกไม้เลย เดี๋ยวอีก2 นาทีกลับไปเอาของมาจากบ้านแล้วก็ตั้งป้อมปืนใส่บ้านมันแล้วก็บึ้มได้เลยฮะหลังนี้ ข้อหาที่มันมาจ้อแจ้งกับเรา
พี่ใครอยู่บ้านตอนนี้ ผมต้องกลับบ้านว่ะ ปิดประตูก่อนเหมือนมีคนจะเล่น
เฮ้ยทำเลทบ้านเรามันต้องมีเสียงมาไม่ต้องกลัวหรอก เสียงมาตุ้มตั้มแล้วก็โฮมกลับงัดเลย
โอ้แล้วพี่เอาวางพิวไว้ชั้นยิงเนี่ยนะ ชั้นสองพี่ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวปิดบล็อกตายไปเลย
อ่ะปรากฏว่าปืนครับชั้นบนชั้นบนแล้วก็บ้อง
พี่ไปดึงประตูก่อนอันดับแรก
อันนี้บ้องกับบันไดพี่ผมโยนให้แล้วบ้องช่วยยิงนะขอคนช่วยยิงบ้องอีก2 คนมาเลย
โอเคเดี๋ยวยิงช่วยยิงให้
ลูกบ้องแบ่งกันหน่อยพี่พี่บิ๊กโยนลูกบ้องไปอีกครึ่งนึงพี่ให้ของหลังช่วยยิงด้วย
ยิง กดแล้วเปิดป้อมปืนเลย เปิดเลยนะ
เดี๋ยวอ่ะเปิด
อ้าวหน้าแหกไปดีครับ ลุยเลยครับโจมตี
ผมลงไปเล่นล่างดีกว่าอย่าเพิ่งยิงนะ
เราไม่ใช้กระสุนป้อมปืนไฟยิงข้างหน้านี่ก่อนเลย
ผมโยนบันไดไว้ข้างหลังมาเก็บเลยนะพี่ กระสุนไฟไม่ได้เอามาพี่ โอ้ยิงไม่เทพเลยอีกคนนึงอ่ะจบแล้ว
ไปอ่ะคนสุดท้าย
พี่หยุดก่อนหยุดก่อนพี่ไปยิงใกล้ๆไปยิงใกล้ๆพี่ เอารั้วก่อนพี่เอารั้วก่อน อีกลูกเดียวแตก
ผมว่าบ้านมันโดนแล้ว
หยุดยิงก่อนนะยิงก่อนนะมาเลยมาเลย
บ้านมันโดนหรือยังลองเช็คสิ เช็คก่อนไหมบ้านโดนหรือยัง
ไม่รู้นะพี่ผม ฉันมาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกันนี่ ช่วยผมอัดหน่อย ลงมาอีกคนนึงพี่คนช่วยยิงอ่ะ
โอเค
มันบอกว่าเรา aimbot เฉยล็อกเป้างั้นโอ้ยนี่ก็ช่วยอะไรนะ
ผ่านไปทั่ว
เจาะเข้าข้างในนะ
อ๋อยังไม่รีคายอะ
พี่อย่าขยับนะยิงเลยพี่ อีก37แล้วนึงพี่ แป๊บนึงพี่ประหยัดก่อน เราเป็นคนประหยัดปะโท พี่งัดเข้ากลางไปเรื่อยพี่จ่อกลางล่างไป
ผมเสี่ยวโดนแบนว่ะพี่สมเลย เดี๋ยวมันมาเปิด stream ดูผมแล้วชั่วโมงเล่นผมกระจอก
พี่ยิงใส่มุมกลางมุมกลาง
ไม่เกี่ยวกันนี่
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
ฝรั่งอ่ะมันจะดูก่อนแล้วมันจะ
ให้มันแตกล่างให้มันแตกล่าง
report
หมดแล้วอะ ลูกหมด
ถ้าชั่วโมงน้อยแต่ยิงเป็นอ่ะแม่ง report แรง
ลูกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่ผมเอามานิดเดียวเอง ผมเอามาประมาณ50ลูกอะ
มีคนบึ้มอยู่ใกล้ๆเรา
เฮ้ยแล้วของมันอยู่ชั้นไหนนี่มันตันเลยเนี่ย
ทำไมบ้านมันโล่ง
แตกแล้วพี่หยุดก่อนแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วหยุดก่อน อ้าวแล้วของไปชั้นไหนอะ
ลงได้อีกนะพี่
74% ยังไม่ใช่พื้นนะเนี่ยลงได้อีกนะเนี่ย
ใช่ มันอยู่ชั้นล่างสุดแล้ว
อันนี้คือบ้านหรืออะไรเนี่ย ข้างหลังเนี่ย
เอาตรงอันนี้ตรงกลางเหรอเดี๋ยวเราดูก่อน
หอยิงหรือว่าไม่น่าใช่หอด้วย
ตรงนี้ 600พี่อ่ะต่อเลยต่อเลยตรงนี้600
ๆเหล็กไฮ มันบวกไฮอ่ะอันเนี้ย
นำเลยลูก นำก่อนเลยนัดหนึ่ง
พี่วิกดูตรงนี้เอาตรงนี้เลยมุมนี้เลย
น่าเบื่อพอแพ้ก็เป็นอย่างนี้
107 ผัดหลังนี้ 135
โอ้โหข้างล่างเหล็กใหญ่แล้วล่างเหล็กใหญ่แล้ว
เห็นประตูด้วย
เหลือคนละกี่ลูกอ่ะอันนี้แหละอันเนี้ยประตูห้องของแล้วพี่จอดตามประตูได้เนี่ย
หมดแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ใครเลดอยู่บ้านเราเหรอพี่เรนดาเก้าติดเลดไหม
ก็
แตกแล้ว หยุดก่อนนะหยุดก่อน
มาเร็วอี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 ปอบ
หยุดก่อนนะ
นี่มันเสียงไอเนี่ยอะไรนะ
โอเคอันนี้ได้ถึงห้องในแล้วพี่
แคน
เนี่ยห้องในพี่ลงมาเลยลงมาเลย ขอบคุณโดเนทด้วยครับ21 บาท
เสียงบินแคน
โหบ้านแม่งอย่างลึกเลย
ยังมีอีกยิงมาเลย
บ้านมึงไปทางไหนวะเนี่ย
หรือจะลองเจาะผนังเนี่ยผนังนี้มันก็โบกด้วยเหล็กไฮนะ
บิ๊กเลด P16 เป็นไงอ่ะ
เฮ้ย งงว่ะแฟนบ้านเดี๋ยว ผมว่าเนี่ยไอ้ผนังเนี่ยเลี้ยวขวาพี่
นี่
ถ้าเข้าไปข้างในมันจะเลี้ยวขวามันจะเป็นห้องเลี้ยวขวาใช่ห้องเนี้ยถ้า
นี่
ระวังคน
ต่อตามประตูได้พี่ผมหมดกระสุนเลยนะ RPG อ่ะพี่มีเหลืออะไร
เลยสอง
สองเหรอพี่
ใช่
กระสุนดำเหลือเท่าไหร่
กระสุนดำผมไม่หมดแล้ว พี่เหลือสองผมเหลือหนึ่งอ่ะไม่แตกไม่แตกไม่แตก
อันนี้ยิงบ้องกันกี่คนนะพี่ พี่โรนินได้ยิงป่ะพี่
ไม่ได้ยิง
พี่ขึ้นมาเลย
แต่ติดเหล็กแล้ว
พี่อันเนี้ยเหลือ 410พี่
ต้องตาม ใช่
410นี่โครงประตูปะเนี่ยเหมือนโครงประตูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โครงประตูเป็นโครงนี้โครงนี้ไม่ใช่พี่ อันนี้ต้องรอโฮมกลับแล้วมันไม่พอละ
ข้างบนน่ะติดเลทเหลือกี่นาที
ติด4 นาทีกันหมดเลยโดนกันหมด
ใครว่างๆตายไปเกิดบ้านไปดูที่บ้าน
ผมมีกระสุนดำ70 นัดอะพอเจาะได้ปะ
ได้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 070เจาะได้เลยมาพี่ต่อเลย
เฝ้าหน่อยเฝ้าหน่อย ขอเข้าไปเช็คก่อนดิ
พี่หมดละยิงเลยยิงเลย
จะพอเหรอ 300เลยนะ
อย่าบัง อย่าบัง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 
พี่ยิงนัดหนึ่ง ได้รีเวิร์ส127อีกนิดเดียว พี่ว่าจะมีประตูตรงนี้อีกอะตรงเนี้ย <laughs> ตรงเนี้ยน่าจะมีประตูอีก
พี่ต้นติดเลทว่าพี่ต้น ติดกี่นาที
ใคร ใครไม่ได้ทำอะไรตายไปดูบ้านหน่อยครับ
ผมงงแฟนบ้านว่ะ
อ่า ผมไม่มีที่นอนวางบ้านนี่หว่า
เดี๋ยวงั้นผมงั้นดูศพผมเลยนะ
ขึ้นไปตายบนหอพี่
แฟนบ้านเดาไม่ออกอ่ะจริง
หนีพี่ไปก็ได้หนีไปก็ได้หนีพี่ไป
ผมไปแล้วพี่
ตายไปแล้ว
ๆผมเดาแฟนบ้านไม่ออกวันหนึ่ง
ไม่
บ้านมันบล็อกสี่เหลี่ยมอะมันดูยาก
บ้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมที่นอนผมในบ้านไม่มีพี่ ที่นอนในบ้านผมหาย
อ้าว
หมดแล้วผมว่า
พี่ต้
เพิ่งยิง
นต้องไปแล้วพี่ต้นต้องไปเดี๋ยวผมวิ่งเข้าหา อ๋ออยู่ดีๆที่นอนหาย
ประตูทางเข้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย
มันโดน
มีคนจอดเหรอ
นะครับเดี๋ยว มีคนเจาะบ้านหรือเปล่าครับที่นั่น
ออกมาปิดประตูกันหมดปะ
ได้ไหมพี่ต้นไม่หมด ผมบอกให้กลับไป ปิดอยู่ เดี๋ยวผมจะกลับ
มีโฮมได้เปล่า
ยังอยู่ปกติดี
พี่ฝากปิดประตูเลยพี่ใจคอไม่ดีเลย
พี่
ASDF เนี่ยห่วงให้มันแคน
แชร์เตียงให้ผมด้วย
คือตอนนี้แบบไอ้นี่มากเลยไว้ใจไม่ได้พวกเนี้ย
มันรู้ว่าเรามา raid นี่ปุ๊บแล้วมันไป raid บ้านเราอย่างเงี้ย
กลัวมันจะไปเงียบๆไอ้กระสุนไอ้กระสุนดำแล้วเก็บเสียงอ่ะ <laughs> กลัวอย่างเงี้ยน่าเกลียดมากเลยถ้า RPG ไปไม่กลัวเนี่ยโฮมกลับไปยิงกระบาลแม่งเลยเนี่ย
ตูชั้นบนชั้นล่างเปิดครบหมดอ่ะ
ว่ามันอยู่บ้านนู้นมาบ้านนู้นเป็นเหล็กหายด้วยอ่ะ
บ้านนี้เดาแปลนไม่ออกพี่ต้องเจาะตามประตูวะเนี่ย
โอ้ย ตกเล็ก นั่นชั้นหนึ่งมั้น่ะ มีค้อนมั้น่ะมีค้อนป่ะลองดูที่มีชั้นหนึ่งมั้น่ะ ข้างล่างมีอีกนะมีบล็อกหนึ่งอ่ะบล็อกสองบล็อกน่ะ
พี่ต้นแชร์เตียงให้ผมหน่อยเด้อ
ไม่ใคร
ไม่ปิด
พี่ยังไม่ถึงพื้นเลยเนี่ยอันนี้ยังมีอีกเนี่ย
อยู่ดีๆเตียงผมหาย
โอ้โหเจาะเยอะเลยเนี่ย
อันนี้เหลือ400พี่ได้อยู่เจาะลงรูนี่ไปเลยอะลงรูนี่ไปอะ ไปยิงต่อผมมาถอนรากถอนโคนไปเลยบ้านรวย <laughs> บ้าน RPG เยอะครับผมนะเอาจริงต่อให้ได้ของคุ้มไม่คุ้มมันก็ต้องทำอะครับเพราะเกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องกำจัดศัตรูออกนะเอาไว้มันก็จะแย่งของฟาร์มเราเปล่าๆนะครับ
อ้ามอ้ามอ้ามออกมาห่างออกมาห่างๆอีกนึงนะ
โอเคครับพี่ต้นนะผม
ไปพี่เจาะต่อเลยพี่ นี่อ่ะพื้นที่500เนี่ยเจาะตรงกลางพื้นเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ผมวิ่งครับ
อ้าว
เรียบร้อยไม่ทันวิ่งเลย
จบแล้วโทษบอกช้าบอกปุ๊บยิงปั๊บเลย
หาทางเตียงหน่อย
ครับผม
เชื่อ อ้าวเกือบคืนไปเลยไป เฮ้ยกูเจอห้องของมึงแล้ว
ครับ
กูเจอห้องของมึงแล้ว เจอห้องของมึงแล้วไอ้สอง นี่ไงอีดอกทองมึงโผล่อะไรล่ะชิบหาย เจอไปแล้วเจอแล้วแคนอินแคนย่าแคนย่า นี่มันยิงปืนใส่พี่เว้ยพี่เอาหยัดหน้ากระบาลแม่งหน้าแหกไปแล้ว
อ๋อมันนั่งซุ่มอยู่ในบ้านใช่ไหม
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรที่ให้แจเตียงให้อะครับ
โอเคผม
บิ๊ก MGH
ผมเหรอ
นี่ไงฮะย่าอะไรย่าอะไรล่ะฮะ เขาเจาะตั้งนานไม่ออกมาเดฟออกมาเดฟอะไรตอนเขาจะถึงห้องของอยู่แล้วฮะโหล ขอบคุณนะครับใส่ให้สุดไปเลยครับจัดไปครับพี่โอ้ขอบคุณ100 บาทด้วยครับคุณพิทักษ์ ขอบคุณ donate ครับคุณพิทักษ์ขอบคุณมากครับผม donate กันเยอะจังเลยวันนี้ thank you นะครับกำลังใจเหรอ
พี่ต้น
อืม
พี่ไม่มาเล่นนะ
มันคือห้องอะไรอะพี่บิ๊กผมลงได้ปะ
ประตูอยู่
แค่ปิดประตูอะพี่นะ
อ่าอันนี้เจอห้องของไม่เจอห้องบิว
เบ
อันนี้น่าจะเป็นห้องบิว ที่สัญญาไปอยู่นะ
อยู่ห้องกล่องข้างล่างบ้างครับ
สวัสดีตอนเย็นนะจ๊ะ
สวัสดี โอ้สุทธิพงศ์สวัสดีครับ สวัสดีสุทธิพงศ์ด้วยฮะ โอ้ donate มา101สุทธิพงศ์สวัสดีครับผม
เข้าไปหลายดอกเลย
ขอบคุณ donate ด้วยเมื่อเช้านี้ก็ donate มาเยอะสุทธิพงศ์อ่ะ พี่ไอ้สองห้องนี้ต้องจัดพี่แม่ง
ตายหนึ่ง
ห้องข้างล่างเปล่าห้องข้างล่างนี่เปล่าเนี่ยห้องข้างล่าง
อันนี้พื้นแล้วพี่อันนี้พื้นแล้วอันนี้พื้นแล้ว
คนมา มีคนเริ่มมาแล้วนะ
พี่อย่าตัดหน้านะ เหลือบิ้วเหลือบิ้วเหลือบิ้ว
คนเริ่มมาแล้ว
บล็อกบ้านได้เหรอบล็อกบ้านได้บล็อกเลย
ให้ค่าขนมครับ
ขอบคุณค่าขนมด้วยครับจูนอีอี <laughs> ขอบคุณจูนอีอีนะครับ50 บาทสวัสดีจูนอีด้วยครับผมโอ้เจอห้องกล่องแล้วสุดไพรส์ พี่คุมไว้ก่อนผมจะกดดูของพี่คุมไว้ก่อนนะเผื่อมัน set home
อ่า
โอเคได้เจอของนะแต่ยังไม่เจอบิว
รีเวิร์สมาทางหลังบ้านนะ
พี่ต้องเอาหาบิวต่อพี่อยู่ก่อนผมจะหาบิว
ใช่ ใจเย็น
โดนผมโดนมันมาใกล้บ้านแล้วอะ
ใกล้หอแล้วใช่ปะ
ดึงมันมาบ้านแคมป์ได้นะไอ้พวกนอกอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เออมันอยู่ในป่าบอก
ตอนนายยิงใส่ใคร
โอ้ยขอบคุณครับผมดาว235ดวงอภิเชษสวัสดีครับ คนนี้สาขาบอกว่ามาเก่าครับช่วงนี้สอบไม่ค่อยมีเวลามาดูเลยพี่เจมส์ ว่างตอนไหนก็แวะมาครับว่างเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้น่าจะเป็นห้องบิวเปล่า
ห้องบิวห้องบิวห้องบิว
ล้มหรือเปล่าครับเมื่อกี้นั้นอะล้มปะ
ยัง
เฮ้ยมีใกล้หอเราใกล้หอเรา ล่วงตาย
พี่เคลียร์บิวยังพี่เคลียร์บิวยัง
ยัง
ผมจะเคลียร์บิว
ยาวยาวเชยครับอิอิ
พี่เก็บบิวแล้ว
โอเคโอเค
แทนนี้มัน
ยาวๆเชยครับยาวๆเลยครับไม่ใช่เชยครับ <laughs> อ๋อนี่เป็นประตู
ตายเฮ้ยไม่ตายเหรอเบิ้ล
พี่เราไม่ได้ซันเฟอร์บ้านนี้เลย พี่คุมผมนะผมจะเก็บของ
เหลืออีกตัวหนึ่งไหมเหลือตัวหนึ่ง ห้องเจอห้องเผามันปะล่ะ
เจอห้องหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ซันเฟอร์เลยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะขอเช็คดีก่อนพี่คุมไว้ก่อน
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
ไม่ได้ซันเฟอร์เหรอพี่เดี๋ยวผมดูในตัวมันก่อนไม่มีว่ะ
รีเวิร์สระวังหลังบ้านนะรีเวิร์ส
โอเคผมระวังทั่วแหละ
เมื่อกี้มันไม่ตายเหรอครับ
ไม่ตายไม่ตาย ยิงโดนอะไรไปปะโดนหัวปะ
ยิงโดนตรงนี้อะครับตรง
ผม
ผมว่าซ่อนแน่ๆบ้านเนี้ยมันมีโต๊ะสามมีอะไรครบแต่มันไม่มีซันเฟอร์ไม่มี
นู้นยิงไม่โดน
RPG เป็นไปไม่ได้หรอกจริงๆเป็นไปไม่ได้เลย
ห้องนี้วะเนี่ยห้องนี้วะเนี่ย
ไหนนะผมจอดดูให้จอดดูให้พี่ออกมาพี่ออกมา
ก่อนอื่นพี่ขอไม้ก่อนพี่ขอไม้ก่อนพี่ขอไม้
มีไม้ไหมอะ
นั่นปืนจะพัง
เอาให้สุดเดี๋ยวมันจะข้องใจอ่ะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ
พี่เคผมจะพังว่ะ
พี่คุมไว้ก่อนนะ มันโผล่มาผมยิงสู้ไม่ได้เนี่ย ไม่มีอ่ะพี่ห้องนี้ไม่มีเดี๋ยวผมเอาทุกประตูเลยก่อนข้างล่างเดี๋ยวมันจะขัดใจไม่อยากจะขัดใจตัวเอง เชื่อ
Zile, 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 zile eu alerg iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban.
เขียนผิดอ่ะครับ
เขียนผิดอะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมยอดโดเนทเรามันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆวะ
มานะ
โยกหน่อยเดินโยกหน่อยครับระวัง
บนบ้านมีทางเข้านะเดี๋ยวผมขับไปเล่น
หมดละ หลังนี้เคลียร์หลังนี้เคลียร์พี่วางบิวแล้วป่ะ
รีวิวไปแล้วไง
พี่แม่พี่เดี๋ยวผมยิงบิวทิ้งพี่ออกพี่ออกพี่ออก พี่ไปวางบิวข้างบนแล้วก็บล็อกทิ้งเลยบล็อกทิ้งเลยบ้านนี้ไม่ต้องมาเล่นพี่ออกได้เราวางบิวเราออกดีกว่าพี่วางบิวในห้องนี้หน่อย
พี่ไม่มีใครเฝ้าข้างบนนะผมมาไล่มัน
เดี๋ยวเราออกไปบ้านแคมป์ไปเอาที่อื่นต่อ บ้านหลังนี้เคลียร์แล้วครับนะ เคลียร์มันออกจากเซิร์ฟไปนะครับ